เชื่อไหมครับว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะสร้างมูลค่าของเงินได้อย่างมหาศาลนะครับ จะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน มันจะไม่ดียังไงครับ เมื่อไม้มันโตขึ้น ไม้มันมีราคาครับ เขาขายกันเป็นกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่จะปลูกรอผมขายในประเทศไทยส่งออกเป็นเจ้าแรกก่อนครับ ท่านค่อยเดินตามก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ผมมาที่เวียดนามวันนี้คือเขาส่งออกไปนานแล้ว แค่ต้นกล้าคุณไปซื้อมาปลูก จะต้องเป็นต้นกล้าพันธุ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรไว้แล้วเท่านั้น ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับเป็นวันที่3แล้วที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับเวียดนามมาประสานงานกับเถ้าแก่เจืองและเรื่องของการตัดและส่งไม้ไปยังประเทศจีนนะครับแล้วก็เรื่องของการรับซื้อนะครับเพราะตอนนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เริ่มมีการเตรียมวางแผนในเรื่องของการรองรับตลาดไม้ให้กับเกษตรกรทุกกลุ่มนะครับที่ปลูกไม้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ไปแม้เพียงว่าในประเทศไทยเราจะมีการปลูกไม้เพิ่งเข้าย่างเข้าปีที่4นะครับแล้วก็บางแปลงได้รับการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไปแล้วอย่างเช่นแปลงของคุณเทียนชุลีเองแปลงของพี่สายสุดานะครับแล้วก็แปลงของอีกหลายๆแปลงที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับแล้วก็มีการทยอยแจ้งต่อไซเตสกรมวิชาการเกษตรเพื่อแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ของเวียดนามนะครับซึ่งมีต้นขนาดใหญ่มากแล้วก็ทุกต้นแม้จะต้นใหญ่ขนาดไหนในทุกๆปีนะครับแปลงนี้ก็จะมีการทาปูนขาวเพื่อกันอะไรครับการตัวแมลงที่เจาะเข้าไปทำลายตัวแก่นไม้นะครับที่อาจจะเกิดความเสียหายได้ในทุกๆปีหลังหน้าฝนนะครับเขาจะต้องมีการทาปูนขาวนะครับความสูงอยู่ตั้งแต่โคนไปจนถึงลำต้นเนี่ยให้ห่างสูงประมาณ 1.5 เมตรบางแปลงก็เราจะเห็นอยู่2 เมตรบางแปลงก็ ไม่ทานะครับแต่ การที่เห็นหลายๆแปลงที่ไม่ทาเขาจะใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงในการพ่นเอานะครับซึ่งบางแปลงเขาก็จะปลูกปริมาณมากบางแปลงที่ปลูกปริมาณน้อยพื้นที่ขนาดน้อยขนาดนี้ผมเชื่อไหมครับว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะสร้างมูลค่าของเงินได้อย่างมหาศาลนะครับแต่การขายไม้อยู่ในเวียดนามแต่ละบ้านแต่ละหลังมีแต่หลังใหญ่ๆนะครับซึ่งหลังใหญ่ๆในการไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ไม่ว่ากำลังจะสร้างนะครับการใช้ต้นไม้มงคลที่มีมูลค่ามากที่สุดเขาจะใช้ไม้พยุงไหหลำกับพยุงเวียดนามบอนต้นใหญ่นะครับไปปลูกเป็นมงคลที่การขึ้นบ้านใหม่ของเขาเลยเขามีความเชื่อว่าในการปลูกไม้มงคลนะครับเช่นไม้พยุงไว้บริเวณรอบบ้านเนี่ยจะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนมันจะไม่ดียังไงครับเมื่อไม้มันโตขึ้นไม้มันมีราคาครับเขาขายกันเป็นกิโลกรัมนะครับซึ่งขั้นตอนการปอกการตัดเนี่ยผมได้พาไปชมตั้งแต่วันที่1ที่2แล้วที่ผมเข้ามาที่เวียดนามนะครับ ก็เถ้าแก่เจียงก็ได้มีการอธิบายหลายๆอย่างรวมทั้งคุณฝนรวมทั้งคุณโต้งด้วยนะครับมันจะไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นการวางชีวิตของเขาเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้บริเวณรอบบ้านเขาไม่ได้ปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับแต่กรณีที่เขาจะปลูกพริกปลูกมะเขือเขาปลูกผสมผสานครับ ซึ่งในระหว่างทางนั้นนะครับเขาสามารถที่จะสร้างรายได้ในระหว่างเป็นรายได้รายเดือนรายปีและรายหลายปีได้ แต่ต้นไม้นะครับถ้าคนคนไหนคิดจะปลูกว่าอ้าวปลูกวันนี้แล้วเขาจะสามารถสร้างเงินให้เราเลยวันพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าเป็นไปไม่ได้ครับ คุณต้องอาศัยระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ผมว่าบางพื้นที่อากาศดินปุ๋ยการดูแลมีส่วนนะครับ สามารถที่จะดูแลให้ผลผลิตได้ตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป แต่ถ้าพื้นที่ไหนดินไม่ดี การดูแลไม่ดี คุณอาจจะเพิ่มระยะเวลาครับปีอีก อาจจะกลายเป็น 10 ปี 15 ปี 20 ปี 30 ปี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม้ยิ่งเอาไว้นานเท่าไหร่ มูลค่าหรือคุณค่าของไม้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ลดนะครับ แต่ถ้าท่านขายไม้ขนาดเล็ก ราคาก็ได้ตามขนาดเล็ก เพราะการใช้ประโยชน์มันก็ขนาดเล็กนะครับ แต่ถ้าท่านจะปลูกแล้วให้ศึกษาข้อกฎหมายไม้ชนิดนี้ด้วย ไม้พะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามไม่ใช่สายพันธุ์ของไทยนะครับ การปลูกสายพันธุ์ของเวียดนาม สายพันธุ์ของจีน จะต้องดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอน หรือโทรเข้าไปสอบถามนะครับไซเตสกรมวิชาการเกษตรเลยว่าการปลูกไม้ชนิดนี้มีขั้นตอนมีระเบียบอย่างไรบ้าง หากจะปฏิบัติตามขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร แต่ผมจะแนะนำเบื้องต้นให้ก็คือ แค่ต้นกล้าคุณไปซื้อมาปลูก จะต้องเป็นต้นกล้าพันธุ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรไว้แล้วเท่านั้นนะครับ เพราะไซเตสกรมวิชาการเกษตร ดูแลในเรื่องของอะไรครับ พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้น ไป search ทางอินเทอร์เน็ตครับ พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้น มันก็จะมีบัญชี 1 บัญชี 2 และบัญชี 3 ไซเตสไปดูว่าไม้ชนิดนี้มันติดในบัญชี 2 ไซเตสตัวต้นกล้าจะต้องถูกต้องก่อนทำไมตัวต้นกล้าต้องถูกต้องก่อน มันไม่ใช่สายพันธุ์บ้านเรา มันเป็นสายพันธุ์ของเวียดนาม มันเป็นสายพันธุ์ของไหหลำมันเป็นสายพันธุ์ของจีนนะครับ พูดผิดนะครับ เป็นไหหลำแต่เป็นสายพันธุ์ของจีน เพราะดังนั้นตัวต้นกล้าที่จะมีการนำเข้าจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หมายเลขการขึ้นทะเบียนของบริษัทต้นไม้ทุกต้นของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คือ P-TH 03 ตัว 290 นะครับ สามารถเช็คได้นะครับ สามารถโทรสอบถามได้ เพราะฉะนั้นถ้าต้นกล้าถูกแล้วนะครับ ท่านเอาไปปลูกจะต้องไปปลูกบนพื้นที่ดินตามประกาศของกรมวิชาการเกษตรอีกนะครับ ไปดูประกาศกรมวิชาการเกษตร หรือเข้าไปค้นหาในข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ หากใครขี้เกียจค้น ทักเข้ามายังเบอร์ผม 0619420626 ได้ที่เบอร์ผมได้เลย ผมจะส่งประกาศของกรมวิชาการเกษตรให้ อันนี้ผมไม่ได้ทำขึ้นเองนะครับผมก็ไปดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งเขามีให้ดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับเกษตรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไซเตสของเวียดนามจะต้องอนุญาตนะครับให้มีการนำออกจากนอกประเทศ แล้วผู้ที่นำเข้าประเทศไทยจะต้องมีการแจ้งต่อไซเตสไทยสำแดงเอกสารนะครับ ตรงนี้ให้ไปศึกษาข้อมูลซะนะครับ ฝากไว้สำหรับคนที่จะขาย คนที่จะจำหน่ายต้นกล้าพันธุ์ทำให้มันถูกต้อง ผมไม่ได้มาซีเรียสกับท่านเลยว่า ท่านจะขายแบบไหนหรือท่านจะมาเป็นคู่แข่งของหงมู่ หรือไม่เป็นคู่แข่งของมู่ผมไม่ได้มองกันนะฮะผมมองว่าทุกธุรกิจสามารถทำด้วยกันได้ แต่สิ่งสำคัญถ้าท่านทำแล้ว ท่านอย่าพานำพาเกษตรกรเดินทางที่ผิดครับ ท่านทางลาดยางมันมีปูให้อยู่ ท่านก็ขี่ตามทางลาดยางเลยครับ ท่านก็ทำให้มันถูกใครก็แนะนำท่านก็เอา คุณจะเพาะกล้าขึ้น1ชิ้นคุณกล้าไปแจ้งต่อไซเตสไหมครับ ตั้งแต่กระบวนการนำเข้าแล้วครับ ไม่ใช่สั่งซื้อกันแล้ว ขนไปทางรถขนไปทางเรือเอาไปเพาะขึ้นแล้วก็มาขายกล้า สุดท้ายเขาก็ด่าครับว่าเป็นพยุงไหหลำเป็นพยุงเวียดนามลวงโลก ก็พวกท่านพากันไปทำกันลวงโลกเองนะครับ มันลวงตั้งแต่ตัวต้นกล้าพันธุ์ไม่ถูกต้องแล้ว ไปทำให้มันถูกซะนะครับสงสารเกษตรกรเขาปลูกไปแล้วกับท่าน สุดท้ายโตขึ้นมาคุณรับผิดชอบบอกว่าจะรับซื้อ แต่แค่นำไม้ออกนอกประเทศ ผมไม่จำเป็นต้องพูดถึงขนาดนั้นครับ แค่ท่านบอกลูกค้าท่านไปแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกกับไซเตสกรมวิชาการเกษตรเขาก็ถามหาเอกสารแสดงที่มาที่ไปของไม้แล้วครับนะครับ สิ่งที่ผมออกมาพูด ผมพามาแนะนำยินดีพามาเจอสัมผัสจริง แล้วก็ยินดีให้คำแนะนำหลาย ๆ บ้านในเวียดนามที่เขาปลูกต้นไม้ชนิดนี้กัน มีแต่บ้านหลังใหญ่ ๆ เขาปลูกบริเวณบ้านจะไม่รวยได้ยังไง ปีหนึ่งเขาวางแผนการขาย แต่ก่อนที่เขาจะปลูกโตมาขนาดนี้ได้ เขาใช้ระยะเวลากี่ปีครับ มากพอสมควร บางบ้าน 10 ปีขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ 10 ปี 15 ปี 20 ปี 30 ปี ถ้าต้นนี้นะครับ ผมมองไว้เลยครับ 20 ปีขึ้นครับตัวนี้นะครับที่สอบถามแล้วก็ไล่เรียงลำดับไป เพราะต้นไม้แต่ละแปลงแต่ละพื้นที่มันโตไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นคนเราก็เตี้ยดำขาวสูงร่างกายแตกต่างกัน การดูดซึมอาหารต่างกัน ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตก็เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ว่าหากไว้ใจในบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ให้ดูแลก็ยินดี หรือจะซื้อกล้าพันธุ์จากที่ไหนก็ได้ท่านไปซื้อได้เลย แต่ให้ถามเขาก่อนว่ามีใบพพ16ไหมต้นกล้าได้รับการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตรหรือยังถ้ามีหลักฐานยืนยันท่านโทรไปเช็คแล้ว มีเอกสารครบท่านซื้อได้เลยครับกับใครก็ได้นะครับ บริษัทหงมู่จะไม่กีดกันถ้าท่านเดินทางถูกต้องทีแรก วันข้างหน้าท่านมีไม้ที่ถูกต้อง บริษัทหงมู่ยินดีรับซื้อ และก็นำพาตัดและโค่นไม้แจ้งตัดแจ้งโค่นในใบพพ25ที่กรมวิชาการเกษตรมีแบบฟอร์มให้กรอกอยู่นะครับ สามารถแจ้งต่อไซเตสแต่ละประเทศและนำออกมาจำหน่ายให้กับเวียดนามให้กับจีนได้อย่างสบายใจ ดังนั้นมูลค่าของไม้วันนี้ถ้าท่านดูแลไม้วันข้างหน้าท่านแก่ตัวลง ลูกหลานของเราถือว่าเป็นเงินออม ลดสิ่งอบายมุขลงบางส่วน เอาเงินไปปลูกไม้ที่มีมูลค่าจะไปซื้อกล้าพันธุ์จากที่ไหนก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบปลูกไม้ ก็ไม่ต้องปลูก ใครชอบปลูกไม้ที่มีมูลค่าก็ปลูก แต่ลองเปลี่ยนแนวคิดดู จากการทำเกษตรแบบดั้งเดิม ลองใช้แบบแนวคิด ตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ปลูกพืชแบบผสมผสานมีที่นาปลูกต้นไม้นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าเขาก็จะปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับ ที่มีมูลค่าต้นพยุงไว้รอบแปลงที่นา ปลูกไว้บนรอบบ้าน ผมเชื่อไหมครับ บ้านผมก็ปลูกครับรอบบ้านครับใครถามว่าอาจารย์เป็นบ้าไหมครับ ผมไม่เป็นบ้าแล้วครับ อย่างน้อยมันก็เป็นไม้มงคลนะผมถามว่าถ้าผมปลูกพริกปลูกมะเขือผมปลูกแซมมาครับปลูกแซม แต่ส่วนใหญ่ก็ไปซื้อกินเอาครับ10 บาท 20 บาทพริกมะเขือปลูกไว้ชมครับ แต่ผมปลูกไม้พยุงไว้รอบบ้านผม อาจารย์บ้าเปล่าปลูกไม้ใหญ่นะครับเนี่ยบ้านหลังใหญ่ๆที่เห็นอยู่นะครับ ก็เห็นแต่มีต้นไม้พยุงทั้งหมดเลย ส่วนนี้นะครับ แล้วเขาก็เลี้ยงเล้าไก่เลี้ยงอะไรไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ท่าน ไว้ใจกับเรา ท่านเดินไปกับเรา เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่จะปลูกรอผมขายในประเทศไทยส่งออกเป็นเจ้าแรกก่อนครับ ท่านค่อยเดินตามก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ผมมาที่อยู่ในเวียดนามวันนี้คือเขาส่งออกไปนานแล้ว แล้วก็กลุ่มบริษัทของหงมู่ไทยแลนด์ก็มี partner อยู่ทั้งในเวียดนาม และอยู่ทั้งในจีนที่ทำธุรกิจเรื่องไม้ร่วมกันนะครับ ดังนั้นก็ให้ มีความสุขกับการปลูกไม้คลิปหน้าเจอกันนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้รอติดตามว่า ผมจะแนะนำส่วนไหนที่อยู่ในเวียดนาม มีการไปดูหลายๆแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ หากใครสนใจจะมาดู เอ๊ะ มีคนถามผมมานะครับ บางทีอาจารย์สามารถพาผู้ปลูกกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยปลูกไปแล้ว จะพาไปดูไม้ที่เวียดนามได้ไหม ไปดูการส่งออกไปดูราคาไปดูได้ครับ เตรียมลงชื่อและแจ้งมายังที่ 0619420626 ได้เลยครับ หรือแจ้งไปยังผู้จัดการทุกศูนย์ของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้เลย หรือโทรไปที่เบอร์คุณปอนคุณโต้งที่อยู่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับ ก็ลงรายชื่อไว้แต่ค่าใช้จ่ายท่านออกเองนะครับ ส่วนการนำพามาเราพามาอยู่แล้ว ไม้ฮวงหัวลี่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตจากการเป็นหนี้ตลอดชีวิตของทุกกลุ่มทุกคนทุกชั้นนะครับ หากท่านลองเปลี่ยนแนวคิด ปลูกต้นไม้ฮวงหัวลี่ ปลูก 10 ปี ปลูก 20 ปี 30 ปี ราคาต่างกัน แต่ผมบอกเลยวันนี้ท่านมีหนี้หรือไม่มีหนี้ก็แล้วแต่วันข้างหน้าต้นไม้ต้นนี้จะปิดหนี้ให้ท่านนะครับ เดินไปกับเราอย่างมั่นใจ ฝากไว้สำหรับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คลิปหน้าเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาได้ ดูด่ากันได้ไม่เข้าใจตรงไหนเอาข้อมูลหลักฐานมาว่ากันคลิปนี้ขอบคุณมากครับ